อืมเออเมื่อวานนี้ไปพูดว่า เอ่อก้าวไกลก็เคยติดต่อให้พลังประชารัฐไปยกมือให้คุณพิธา เลขาชัยธวัชเขาบอกไม่มีนะ
<laughs> ผมว่าผมว่าเรื่องนี้นะครับเมื่อวานมันค่อนข้างจะชัดเจนผมได้ออกรายการรายการหนึ่ง
หมอวายโยใช่ไหม
เจอกับคุณเพชร เพชรกรุณพล
อืม
เขาก็บอกมาพูดแบบผมลักษณะว่าเอ้ยมันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งผมก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดว่าใครพูด
อืม อืม
นะครับซึ่งตอนหลังเขาให้ผมพูดผมก็พูด
อืม
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาตอนนั้นน่ะผมอยากจะแค่สื่อสารว่าผมไม่ได้อยากจะไปพูดอะไรว่ามันเป็นเรื่องปกติของทางการเมือง
อืม
ในการขอกันว่าอันนั้นผ่านอันนี้ไม่ผ่านอันนั้นหรืออันนี้
อืม
ผมว่ามันง่ายจริงๆแล้วมันง่ายครับ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยพอไปตีความปุ๊บกลายไปว่าเขาออกมาว่าไม่มีมามามาโยนใส่ผมวันนี้ผมต้องถามเขากลับในเมื่อวันนี้หมอเก่งออกมายอมรับแล้วว่า
อืม
พูดกัน
อืม
แล้วผมยังไม่พูดนะว่าเราคุยอะไรกันบ้าง
อืม
อืม
และไม่ใช่สิบวินาทีแน่นอน มันคุยกันพอสมควรนะครับ
อืม
แต่เราไม่ผมไม่ขอไปเจาะแล้ววันนี้สิ่งที่บอกว่าผมพูดความเท็จเนี่ยท่านเลขาเขาจะว่าไง
ไม่แต่หมอหมอเก่งก็ผมผมดูสั้นๆใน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 มดดำนะเขาบอกว่าเขาพูดสั้นๆนะแล้วก็เหมือนกับทักคุยกันแบบเพื่อนมาช่วยโหวตให้อะไรประมาณนั้นไม่ได้จริงจังแบบพรรคไหมอ่ะ
จะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง ครับก็วันนี้วันนี้ผมจะถ้าจะคุยกับก้าวไกลผมคงต้องถามหลายอย่างฮะไว้ไม่ว่าใครมาคุยกับผมต้องถามว่ามายังไงเป็นใครคุณเป็นกระทั่งสสเนี่ยคุณโทรมาเรื่องเนี้ยผมไม่ได้โทรไปนะ
อ๋อเขาโทรมาเหรอ
ผมไม่ได้โทรไปนะฮะแล้วก็มีการคุยมากกว่านี้ฮะผมไม่อยากจะเจาะจริงๆครับพี่พี่พี่สรยุทธครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปโจมตีนึกออกไหมฮะ
เหรอ อืมเออ
ในรถทัวร์ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่แต่ว่าผมถามอย่างนี้ยืนยันไหมว่าเขาเขาโทรมาบอกถึงขนาดพี่ไผ่เอาพรรคพวกในพรรคพี่มาโหวตให้คุณพิธาเลยอะไรอย่างนั้นยัง
พร้อมครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ยังไง
คือคือการพูดเออจะทำยังไงให้โหวตได้ มากกว่าเออขอขอทำยังไงขอคะแนนเสียงยังไงเออช่วยโหวตได้ไหมนะครับมัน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 เป็นลักษณะแบบนั้นนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น
เออ เออ เออ
สาระอะไร
อืม
นึกออกไหมฮะ
คือมองเป็นเรื่องปกติ
เราก็พูด มันเป็นเรื่องปกติครับเพราะอาจจะถ้าผมพูดอย่างเงี้ยว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นปัญหาตอนสุราก้าวหน้าเนี่ย
อืม
เขามาขอผมผมก็ไปหาเสียงให้จนสุราก้าวหน้าผ่านก็เพราะตอนนั้นผมอยู่พรรคนึงผมก็ไปโหวตให้ทั้งพรรคผมก็ไปหาเสียงให้ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
อืม
อืม
ฮะ
อ๋อตอนตอนที่ก่อนหน้านี้ในสภาชุดที่แล้ว คือสสเวลาขอกันแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเลย
ใช่ครับอย่างนั้นสุราก้าวหน้าจะ ปกติครับผมพ่อผมก็บอกอยู่แล้วว่ามันคุยกันได้เขาก็สอนผมมาอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ เออนี่ไปตอนที่ไปภาพคุณไปพบคุณทักษิณไปพบมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณไผ่
ครับผม โอ้ยผมผมนานแล้วครับ นานแล้วครับนานแล้วครับ
อ๋อ ไม่ใช่เพิ่งตอนใกล้
แต่ยังเคารพเหมือนเดิมครับเคารพทุกคนเหมือนเดิมครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เพิ่งใกล้ๆนี้ใช่ไหมฮ่องกงฮ่องกงนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับนานแล้วครับ
อ๋อ
ที่นั่นสิงคโปร์ครับ ตั้งแต่ยังอยู่ยังอยู่ที่นั่นอยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่าเพราะฉะนั้นจากวันนี้ต้องทำอะไรไหมเดี๋ยวเกิดเพื่อไทยเขาเชิญไปจับมือกันว่าโหวตก่อนยังไม่ต้องพูดถึงร่วมไม่ร่วมรัฐบาลยินดีไหม
ครับ ผมผมผมว่าเราเซ็นเช็คเปล่าไปแล้วครับ ถ้าถ้าเรายินดีหมดทุกอย่าง ถ้าจะทำให้ประเทศเดินหน้าได้ครับ
เซ็นเช็คเปล่าให้แล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวติดตามดูกันต่อขอบคุณมากเลยครับคุณไผ่เช้านี้ฮะ
ขอบคุณครับพี่ยูครับ ขอบคุณน้องไบร์ทมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่านี่ไผ่ลิก
ค่ะ เซ็นเช็คเปล่าไปแล้ว
เซ็นเช็คเปล่า
ค่ะ
เอาไปทำอะไรไปเลยแล้วจะตอบแทนไหมมาว่ากันไม่เป็นไรไม่มีเงื่อนไขเลย
ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมถ้าถามคุณภูมิธรรมบอกไม่เชื่อก็หลงคุณเพราะมันยังไม่มีจริงๆไม่มีการตกลงต่อรองไม่มีเดียวอะไรทั้งสิ้น
เออค่ะ ยังไม่ได้พูดเรื่องการร่วมจัดตั้งรัฐบาลใครได้กระทรวงอะไรเลย
พี่เนี่ยคิดคุณภูมิธรรมยังย้อนเลยคุณน่ะความคิดเก่าใช่ไหม
อันนี้การเมืองใหม่
เพราะเราก็ไม่เคยเห็นไงแต่ถ้ารอหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ